แซ่บ มันผักแพรว งามค่ะ บรรยากาศดีดี ลูกโดด สั่งมา แซ่บไป อันนี้น้ำปลาร้านะจ๊ะ อันนี้น้ำปลาร้าต้มแล้วจ้า มีกุ้งด้วยดิ ลูกโดด สั่งมา สวัสดีจ้า วันนี้มา ได้ขนมจีนน้ำปลาร้า มากินขนมจีนซาวน้ำปลาร้ากันจ้า แซ่บๆ เหมือนกันพี่น้อง แซ่บไป ได้ต้นองุ่น ขนมจีนซาวน้ำปลาร้า นัวนัว นัวมาก เดี๋ยวเราใส่พริกป่นกันจักหน่อย ใส่ก็มีลูกโดด สวนเลย มาจ้า มาแซ่บๆ ด้วยกัน แซ่บ กุ้งครับ ใส่กุ้งก็แบบ ขาไก่ แซ่บนัว คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้อง เวลามันหลายแล้ว สวัสดีจ้า วันนี้มา ได้ขนมจีนน้ำปลาร้า มากินขนมจีนซาวน้ำปลาร้ากันค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า ที่เข้ามารับชมจนจบคลิปจ้า แซ่บหลาย สวัสดีจ้า วันนี้มา ได้ขนมจีนน้ำปลาร้า มากินขนมจีนซาวน้ำปลาร้ากันค่ะ แซ่บๆ เหมือนกันพี่น้อง แซ่บหลาย ขอบคุณค่ะ โอ้ เต็มๆ ซดน้ำเลยจ้า ชิมก่อน ชิมก่อน ลูกโดด ใส่น้ำ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า ที่เข้ามารับชมจนจบคลิปจ้า กุ้งครับ ใส่กุ้งก็แบบ ขาไก่ แซ่บนัว ขอบคุณค่ะ นั่นแหละ ลูกโดดทั้งสดทั้งแห้งเลยจ้า มาแซ่บๆ นำกัน ผักของเราก็มาเป็นสวนจ้า ผักแพว ผักสะระแหน่ เต็ม สวัสดีจ้า วันนี้มาได้ขนมจีนน้ำปลาร้า มากินขนมจีนซาวน้ำปลาร้ากันค่ะ สดทั้งแห้งเลยจ้า มาแซ่บๆ นำกัน ผักของเราก็มาเป็นสวนจ้า ผักแพว ผักสะระแหน่ เต็ม สวนเลย มาจ้า มาแซ่บๆ นำกัน แซ่บ ผักแพวกินได้ทุกเมนู แซ่บ มันผักแพวงามค่ะ บรรยากาศดีดี สวัสดีจ้า วันนี้มาได้ขนมจีนน้ำปลาร้า มากินขนมจีนซาวน้ำปลาร้ากันค่ะ ได้ต้นองุ่น ขนมจีนซาวน้ำปลาร้า สวัสดีจ้า วันนี้มาได้ขนมจีนน้ำปลาร้า มากินขนมจีนซาวน้ำปลาร้ากันค่ะ อันนี้น้ำปลาร้านะจ๊ะ อันนี้น้ำปลาร้าต้มแล้วจ้า มีกุ้งด้วยดิ สะระแหน่งามๆ <coughs> เพิ่งเก็บเมื่อกี้ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า ที่เข้ามารับชมจนจบคลิปจ้า สวนเลย มาจ้า มาแซ่บๆ นำกัน แซ่บ ผักแพวกินได้ทุกเมนู กุ้งนำ ใส่กุ้งก็แบบ ข่าไก่ แซ่บนัว แซ่บๆ นำกันพี่น้อง ขอบคุณค่ะ